มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อดิศรฟาดเดือด อมรัตน์ อิจฉา ไม่มีชื่อร่วมครม.แต่โดนสวนกลับทันควัน หลังจากเมื่อวานนี้ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางอมรัตน์โชคปมิตต์กุล กรรมการบริหารพรรคก้าวไกล ได้ออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุข้อความว่า เห็นโผรายชื่อครม.แล้วขยะแขยง จากนั้นก็ได้มีการโพสต์ในวันนี้ ที่กลายเป็นกระแสในโซเชียลอีกครั้งว่า ใครเห็นสมควรให้มีการตรวจฉี่ว่าที่รัฐมนตรีบางคนก่อนที่จะรับตำแหน่งบ้าง ซึ่งโพสต์ดังกล่าวได้รับความสนใจจากชาวเน็ตเป็นอย่างมากนะคะ แถมเสียงส่วนใหญ่ยังบอกตรงกันว่า เห็นด้วยกับความคิดนี้ ต่อมานายอดิศร เพียงเกษ สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ได้ร่ายกลอนตอบโต้กลับว่า เห็นโผรายชื่อครม.แล้วโหยแสง ความอิจฉามันทิ่มแทงทนไม่ไหว เอ๊ะ ทำไม ไม่มีชื่อก้าวไกล เป็นฝ่ายค้านได้ไง ใจมันระแวง อิจฉาตาร้อน ทำใจไม่ได้ ในด้านของเจี๊ยบอมรัตน์นะคะ ได้โพสต์ตอบโต้บทกลอนของนายอดิศรทันทีว่า ที่เข้าป่าก็แค่ไปหัดเป่าแคน พร้อมกำกับวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่ามกลางคอมเมนต์จากชาวโซเชียลมากมายค่ะ อดิศรฟาดเดือดอมรัตน์อิจฉาไม่มีชื่อครม.แต่โดนสวนกลับทันควัน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ